สวัสดีครับ ผมเป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทน์เรียกผมว่าน้องลูกจันทร์ก็ได้ครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน ตลอดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ทุกท่านพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย โรงเรียนอนุบาลเกาะจันทน์ของเราได้ดำเนินการปรับปรุงอาคารสถานที่ จัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ตามนโยบาย เรียนดี มีคุณธรรม ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ มีการดูแลรักษา ตรวจสอบอาคารเรียน สนามเด็กเล่น อาคารอเนกประสงค์ให้ปลอดภัย มีการซุ่มแซมฝ้าอาคารเรียน เปลี่ยนกระเบื้องหลังคาอาคารเรียน และรางน้ำฝนที่ชำรุด มีการตัดแต่งกิ่งต้นไม้เพื่อป้องกันเหตุที่เกิดจากภัยธรรมชาติ และอุบัติเหตุในโรงเรียน มีการดูแลรักษาความสะอาดห้องน้ำตามหลัก ห้าสอ แห้ง หอม สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม ผ่านเกณฑ์การประเมินมาตรฐาน สุขาดี มีความสุข และยังได้รับตราสัญลักษณ์ สุขาดี มีความสุขอีกด้วยครับ มีการปรับปรุงห้องเรียนคอมพิวเตอร์ประถมศึกษาตอนต้น ต้นจันดิจิตอลแล็บเพื่อรองรับการจัดการเรียนการสอนคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัยครับ นอกจากนี้ทางโรงเรียนได้รับงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ในการสนับสนุนโครงการจัดทำห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ โรงเรียนอนุบาลเกาะจันทน์คอมพิวเตอร์พร้อมอุปกรณ์สื่อเทคโนโลยีจำนวน สี่สิบเอ็ด ชุด เครื่องใช้มัลติมีเดีย ชุดเครื่องเสียง และสมาร์ททีวีขนาด หกสิบห้า นิ้วจำนวนหนึ่งเครื่อง เพื่อการเรียนการสอนคอมพิวเตอร์ของนักเรียน เพื่อความสะดวกของนักเรียน เจ อี พี ที่ไม่ต้องเดินทางไกลไปเรียนคอมพิวเตอร์ครับ การปรับปรุงภูมิทัศน์ในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทำให้โรงเรียนสวยขึ้นเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างจิตสำนึกให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความร่วมมือของทุกคนที่ทำให้โรงเรียนของเราเป็นพื้นที่แห่งความสุขของทุกคนจริง ๆ ตามมาตรการสถานศึกษาปลอดภัย และนโยบายเรียนดีมีคุณธรรมของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ สุดท้ายนี้ผมน้องลูกจันทร์ขอฝากทุกท่านไว้ว่า มาที่ว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน ขอบคุณครับ